คน10กว่าคนเกือบ20พุ่นละมันแล่นลงหนองห้วยหมดพุ่น
ห่วย
คนนั้นก็ไล่กันถามขึ้นเนาะ
เรียนบ่ท่าน แมนครับ
โอ้ยพ่อแล้วเห็นในหมู่บ้านมันบ่มีหรอแม่มารอในหมู่บ้าน
ก็คือเป็นมวยตู้จากไฮโลเนี่ยผมวันนั้นผมไปดับไฟไหม้ป่าอ้อยไฟไหม้ป่าอ้อยก็หลายเดือนแล้วก็ตามมามันมั่วสุมตอนคืนแต่ช่วงนั้นก็ออกภารกิจอยู่แล้วมันก็ รถจะต่อเต็มประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วก็จะมีการเล่นไฮโลก็เข้ามาปุ๊บคือผมนี่มันแตกออกไปเฉยๆตอนนั้น
แต่นั่นเป็นรถคนแบบไหน
ครับผมก็ประมาณ10 คน
ค่ะใช่ไหม ค่ะ